สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก วันออกพรรษาและการกวนข้าวทิพย์กันนะคะ เมื่อออกพรรษาแล้วพระสงฆ์ผู้อยู่ จำครบพรรษาจะได้รับ อานิสงส์พรรษาหลายอย่างนะคะ และพระสงฆ์บางส่วนก็จะถือโอกาสในช่วงออกพรรษา9 เดือน ออกจาริกเพื่อปฏิบัติธรรมและโปรดพุทธศาสนิกชนนะคะตามสถานที่ต่างๆก่อนจะกลับเข้าไปจำพรรษาอีกครั้งหนึ่งในปีถัดไปนะคะ วันออกพรรษานี่มีความสำคัญยังไง วันออกพรรษาหรือวันปวารณาออกพรรษานะคะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่งในประเทศไทยเนื่องจากเป็นวันสิ้นสุด ระยะเวลาจำพรรษา3 เดือนของพระสงฆ์เถรวาทนะคะโดยวันที่พระสงฆ์จะลงทำสังฆกรรมปวารณาออกพรรษาในวันนี้ วันออกพรรษาตามปกติออกปุ ริมพรรษานะคะขออภัยค่ะไม่ใช่ปุริ จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11นะคะประมาณเดือนตุลา หลังวันเข้าพรรษา3 เดือนตามปฏิทินจันทรคติไทยนะคะ การออกพรรษานั้นน่ะถือเป็นข้อปฏิบัติตามพระวินัยสำหรับพระสงฆ์โดยเฉพาะเรียกว่าปวารณานะคะจัดเป็นยติกรรมวาจาสังฆกรรมประเภทหนึ่งที่ถูกกำหนดโดยพระวินัยบัญญัติ ให้โอกาสแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ร่วมกันตลอดไตรมาสสามารถว่ากล่าวตักเตือนและ ชี้ข้อบกพร่องให้แก่กันและกันได้โดยเสมอภาคนะคะด้วยจิตที่ปรารถนาดีซึ่งกันและกัน เพื่อสามารถให้พระสงฆ์ที่ถูกตักเตือนมีโอกาสรับรู้ข้อบกพร่องของตนและสามารถนำข้อบกพร่องไปแก้ไขปรับปรุงตัวให้ดียิ่งขึ้น เมื่อถึงวันออกพรรษานะคะพุทธศาสนิกชนเนี่ยถือเป็นโอกาสดีที่จะเข้าไปวัดเพื่อบำเพ็ญกุศลแก่พระสงฆ์ที่ตั้งใจจำพรรษาและตั้งใจปฏิบัติธรรมมาตลอดจนครบไตรมาส พรรษาการในวันนี้นะคะและวันถัดจากวันออกพรรษา1วันแรม1ค่ำเดือน11พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยยังนิยมไปทำบุญตักบาตรครั้งใหญ่เรียกว่าตักบาตรเทโวหรือตักบาตรเทโวโลหนะนะคะเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติที่กล่าวว่าในวันถัดจากวันออกพรรษา1วันพระพุทธเจ้าท่านได้เสด็จลงจากเทวโลก กลับจากการโปรดพุทธมารดานะคะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพรรษาที่7เพื่อลงมายังเมือง สังกัสสนครพร้อมกับทรงแสดง โลก วิ อะไรสักอย่างค่ะดิฉันก็อ่านไม่ออกแสดงปาฏิหาริย์เปิดโลกทั้ง3ด้วยนอกจากนี้นะคะ ช่วงเวลาออกพรรษาตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ถึง15ค่ำเดือน12ถือเป็นเวลาการกฐินนะคะตามพระวินัยปิฎกเถรวาทเป็นช่วงเวลาที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยจะเข้าร่วมบำเพ็ญกุศลเนื่องจากงานกฐินประจำปีในวัดต่างๆด้วยโดยถือว่าเป็นงาน บำเพ็ญกุศลที่ได้ร่วมบุญกุศล มากอีกงานหนึ่งนะคะ ความสำคัญวันออกพรรษาคือวันสิ้นสุดระยะเวลาการจำพรรษา ในเวลา3เดือนนับแต่วันเข้าพรรษานะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณาคำว่าปวารณาแปลว่าอนุญาตให้หรือยอมให้ในวันออกพรรษานี้พระสงฆ์จะประกอบพิธีกรรมทำสังฆกรรมใหญ่เรียกว่ามหาปวารณา เป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนกันได้เพราะในระหว่างเข้าพรรษาพระสงฆ์บางรูปอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข การให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนได้ทำให้ได้รู้ข้อบกพร่องของตนเองยังอ่านอีกและยังเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันอีกด้วยนะคะเพื่อเป็นการชุมนุมสงฆ์แล้วก็ เป็นการปฏิสัมพันธ์กันในหมู่คณะสงฆ์นะคะ การออกพรรษาของพระสงฆ์นะคะตามวินัยปิฎกนะคะ
เอาขั้นตันก็เจริญพุทธ
ประเภทของการออกพรรษาของพระสงฆ์เนี่ยอานิสงส์ของพระสงฆ์ที่จำครบพรรษาเมื่อพระสงฆ์จำครบพรรษาไตรมาสแล้วปวารณาออก
แม่เฮา สวดระบาดจุดเทียน พุทโธ
พรรษาและได้การกฐินแล้วย่อมได้รับอานิสงส์หรือข้อยกเว้น พระวินัย5ข้อนะคะคือไปเที่ยวไหนไม่ต้องบอกลา ออกจากวัดไปโดยไม่จำเป็นต้องแจ้งให้เจ้าอาวาสหรือพระสงฆ์รูปอื่นรู้ก่อนก็ได้อ้อดีเหมือนกันนะคะเนี่ย เที่ยวไปไม่ต้องถือไตรจีวรครบ สำรับ3ผืน ฉันชนะโทษได้นะคะล้อมวงกันฉันได้นะคะสร้างเขาเรียกว่าความสมานฉันท์อย่างนี้นะคะ
ผู้ละเหลี่ยมก็ได้ให้
เก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ตาม
เอาเทียนไปให้จุดให้นั่งฟ้าจุดเอาผู้ละ
ปรารถนานะคะยกเว้นสิกขาบท
มาเอาอยู่พี่ก็ได้เทียนบ่อึด
ข้อนิสักคียปาจิตตีบางข้อนะคะ
เทียนหามีมดมีแมงมีฝุ่นละอองอยู่หัน
จีวรลาภอันเกิดในที่นั้นเป็นของภิกษุ
ดึงออกเลยก็ได้
เมื่อมีผู้มาถวายจีวร
ออกไปทั้งขาง
เกินกว่า ไตรคองสามารถเก็บไว้ได้โดยไม่จำเป็นต้องสละเข้ากองกลาง
ดึงขาดก็ หามีมดมีแมงลงไปหัน
ดิฉันนึกว่าจะมีแบบ
ก็ได้
ของใครของมัน
ดึงออก
ก็มีของใครของมันนะคะแต่ว่ามีถือครองได้ด้วย
ง่ายๆ จุดไฟบาดนี้
การถือปฏิบัติประเพณีการบำเพ็ญกุศล
เฮ็ดจังไหนสะอาดเนาะหามีมดมีแมงก็เอาลง
เนื่องในเทศกาลออกพรรษาในประเทศไทยนะคะ เทโวโลหณสถูปนะคะเมือง
ต่อเทียนให้ผู้ใดเล่น ก็ได้ตัว
สังกัสสะแคว้นปัญจาละสถานที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจาก
ให้มัน กยกมัวไปตั้งตาม
ชั้นดาวดึงส์ ปัจจุบันมีเทวาลัยของฮินดูตั้งอยู่ด้านบนสถูปนะคะ
ก็ได้ดอก วัตถุที่เขาเกี่ยวไปดี
ประเพณีตักบาตรเทโวโลหณะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จสู่โลกหลังจากเสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่ในดาวดึงส์พิภพ
นี่อย่างอยู่
ท่วนไตรมาสและการตรัสอภิธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดานะคะถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ คือต้องทราบไว้เลยนะคะว่าพระพุทธเจ้าใช้อภิธรรมเทศนานะคะโปรดพระพุทธมารดานะคะพระนาง
พอยมแม่เฮาบาดนี้ก็สวดอิติปิโสไปเรื่อยๆเด้อจุดไฟแล้ว นับไปพร้อมเด้อสวดพุทธคุณให้ได้5 ที่ 6จบ
สิริมหามายานะคะไม่ใช่หรือเปล่าดิฉันจำผิด ที่ เทวโลกนะคะก็คือ สวรรค์ชั้น สันดิตินะคะสวรรค์ชั้นสี่ เวลา3 เดือนพอออกพรรษาแล้วก็เสด็จมายังโลกมนุษย์ โดยเสด็จมาทางบันไดสวรรค์ประตูเมืองสังกัสสนครอันตั้งอยู่เหนือกรุงสาวัตถีวันที่เสด็จลงจากเทวโลกนั้นเรียกกันว่าเทโวโลหณะ ตรงกับวันมหาปวารณา วันเพ็ญ อ๋อไม่ใช่วันเพ็ญค่ะวันมหาปวารณา วันเพ็ญเดือน 11ก็วันเพ็ญนี่ วันนั้นนะคะโอลิ้นพันกันละ วันนั้นถือกันว่าเป็นวันบุญกุศล ที่สำคัญวันหนึ่งของพุทธบริษัทนะคะโบราณเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลกนะคะเพราะว่า มีวันนี้วันเดียวนะคะที่เห็นโลกมนุษย์โลกวิญญาณ แล้วก็ สวรรค์นะคะ นรกมนุษย์สวรรค์เนี่ยคือเห็นกันนะคะในตามพระไตรปิฎก บอกว่าทั้ง3โลกเปิดภายในวันนี้นะคะทุกคนจะเห็นกัน รุ่งขึ้นนะคะจากวันนั้นเป็นวันแรม1ค่ำเดือน11จึงมีการตักบาตรเทโวโรหณะกันเป็นการใหญ่นะคะเพื่อเฉลิมฉลองการเสด็จลงจากเทวโลกของพระพุทธเจ้า โดยพุทธบริษัทได้พร้อมใจกันใส่บาตรแด่พระสงฆ์ ที่อยู่ทั้งหมด ในที่นั้นกับทั้งพระพุทธองค์ด้วยโดยไม่ได้นัดหมายกัน ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน ภัตตาหารที่ถวายในวันนั้นส่วนใหญ่เป็นเสบียงกลางซึ่ง ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะเราอยู่ประเทศไทยนะเราไม่ได้อยู่ ที่นั่นในขณะนั้นเราก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างแต่ประเพณีบ้านเราตักบาตรเราก็ใส่ทุกอย่างนะคะเป็นของกินที่กินได้ของบริโภคอาหารที่บริโภคได้นะคะรวมถึงตังด้วยแต่บางคนบอกว่าห้ามใส่ตังในบาตรนะคะมันผิดพระวินัยแต่ดิฉันก็ยังเห็นใส่กันเยอะอยู่นะคะเพราะว่าดิฉันก็ใส่เหมือนกัน เป็นเสบียงกลางของตนตาม ได้ปรากฏได้มีการใส่บาตรในวันนั้นแออัดมากผู้คนเข้าไม่ถึงพระสงฆ์จึงเอาข้าวสาลีของตนห่อบ้างทำเป็นปั้นบ้างแล้วโยนขึ้นถวายพระ นี่เองจึงเป็นเหตุหนึ่งที่นิยมทำข้าวต้มลูกโยนนะคะ อันนี้อาจจะไม่มีใครรู้จักนะคะข้าวต้มลูกโยนนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักที่บ้านดิฉันไม่รู้จักนะคะข้าวต้มลูกโยนเนี่ยเดี๋ยววันหลังนี้ฉันจะหาข้อมูลมา อธิบายนะคะข้าวต้มลูกโยนวันนี้ติดไว้ก่อนเป็นส่วนสำคัญของการตักบาตรเทโวโรหณะเป็นประเพณีว่าถึงวันที่แรม1ค่ำเดือน11ของทุกปีควรทำบุญตักบาตรให้เหมือนครั้งเดิมที่เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะจนถึงทุกวันนี้นะคะ ประเพณีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก การเทศมหาชาติ คือเทศพระเวสสันดรชาดกเป็นบุญพิธีที่นิยมจัดกันให้มีกันมาแต่โบราณนะคะส่วนมากจัดให้มีในวัด เป็น พื้นที่ของชาวบ้านและวัดนั้นๆในแต่ละภูมิภาคนะคะจริงๆแล้วบางวัดอาจจะไม่ได้เทศพระเวสสันดรชาดกก็ได้นะคะแต่คือ ก็ทำกันแบบ ต่อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะจะตกลงร่วมกันจัดปกติ ให้หลังฤดูการทอดกฐินนะคะผ่านไปแล้วจนถึงตลอดฤดูเหมันคือฤดูหนาวนะคะนิยมจัดเป็นงาน2วันคือวันเทศเวสสันดรชาดก ทั้ง13กันโอ้โห ฟังทั้งคืนเลยและวันเทศจตุราริยสัจ จตถาจตุราริยสัจก็คืออริยสัจสี่นะคะหมายถึงจตุราริยสัจนี่คืออริยสัจสี่ของเรานี่เองนะคะมี4ข้อท้ายเวสสันดรชาดกอีกวันหนึ่งนะคะวันแรกเริ่มงานด้วยพิธีทำบุญตักบาตรทั้งวัด หรือเลี้ยงพระตามจำนวน ที่เห็นสมควรแล้วเริ่มเทศเวสสันดรชาดกตามแบบเทศต่อกันจนถึง13กันนะคะถึงเวลากลางคืนบางแห่งจัด ปี่พาทย์ประโคมระหว่างกันนะคะ กันหนึ่งหนึ่งตลอดทั้ง13กันเลยแต่ว่าสมัยนี้มีหมอลำนะคะบางวัดใช้หมอลำเลยทีเดียวก็ คนละยุคสมัยกันนะคะเรา ว่ากันไม่ได้แล้วก็แต่ละวัดบางที่ก็จัดแตกต่างกันออกไปอย่างเงี้ยนะคะ ประเพณีถวายผ้ากฐินนะคะ กฐินทานเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนอย่างหนึ่งนิยมทำกันตั้งแต่วันแรม ค่ำเดือน11ไปจนถึงกลางเดือน12คำว่ากฐินนะคะแปลว่าไม้สบิงเอ๊ะไม้สบิง มันเหมือนสบิงปักผ้าของเราหรือเปล่าเนาะดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันคือกรอบไม้ชนิดหนึ่งนะคะสำหรับขึงผ้าอ๋ออันเดียวกันนั่นเอง สำหรับขึงผ้าให้ตึงนะคะ สะดวกแก่การเย็บในการทำสมัยโบราณ เย็บผ้าต้องเอาไม้สะดึงเข้ามาขึงผ้าให้ตึงซะก่อน แล้วจึงเย็บเพราะช่างยังไม่มีความชำนาญ เหมือนสมัยปัจจุบันนะคะ สมัยปัจจุบันเรามีจักร สมัยก่อนเขาใช้ มือล้วนๆนะคะ คือหัตถการมือล้วนๆ และเครื่องมือในการเย็บก็ยังไม่เพียงพอเหมือนสมัยปัจจุบัน การทำจีวรสมัยโบราณ จะเป็นผ้ากฐินหรือแม้แต่ไตรจีวรอันไม่ใช่ผ้ากฐิน ถ้าภิกษุทำเองก็จัดเป็นงานเอิกเกริกทีเดียว เช่นตำนานกล่าวไว้ว่าการเย็บจีวรนั้นพระเถรานุเถระต่างๆมาช่วยกันเป็นต้นว่าพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ แม้สมเด็จพระบรมศาสดาก็เสด็จมาช่วยนะคะ ภิกษุสามเณรอื่นๆก็ช่วยกันขวนขวายในการเย็บจีวร อุบาสกอุบาสิกาก็จัดหาน้ำดื่มน้ำปานะ เป็นต้นนะคะมาถวายภิกษุสงฆ์มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน โดยในนี้การเย็บจีวรแม้โดยธรรมดา ก็เป็นการต้องช่วยกันและทำหลายหลายองค์นะคะ ไม่เหมือนปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้เรามีจีวรสำเร็จรูปนะคะ สามารถ ซื้อได้นะคะ หาซื้อได้ วันออกพรรษาในปฏิทิน สุริยคติไทย อย่างไรก็ตามบางประเทศที่นับถือพุทธศาสนาอาจกำหนดวันไม่ตรงกับของไทยเรานะคะ ในบางปีเนื่องจากประเทศเหล่านั้นอยู่ ตำแหน่งโลกที่ต่างไปจากประเทศไทย ทำให้วันเวลาคลาดเคลื่อนไปนะคะอันนี้ก็ช่างมันเถอะก็แล้วแต่แต่ละประเทศนะคะ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับภาคอีสานของเราก็คือการกวนข้าวทิพย์นะคะ สิ่งสำคัญของการกวนข้าวทิพย์ของเรานะคะ ขาดไม่ได้เลยหนึ่งก็คือต้องมีอุปกรณ์นะคะ มีหม้อ มีกระทะ มีฟืน มีพระ มีชี มีสาวพรหมจรรย์ มีถั่ว มีงา มีเครื่องอุปโภคที่จะใช้นะคะ เป็นเครื่องอุปโภคที่นำมารวมกันนะคะ นำมาบริจาคทาน ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมนะคะ มีการจัดทำพิธีคัดเลือกสาวพรหมจรรย์ ที่ถือศีลแปดแล้วอย่างนี้นะคะ เข้ามาร่วมพิธีมีการบวงสรวงเทวดา ชุมนุมเทวดา สวด พุทธมนต์ สวดบารมี30ทัศ แล้วก็สวด พาหุง สวดพุทธมนต์ต่างๆนะคะ ว่าง่ายๆ พระสงฆ์นี่ก็นั่งบนแท่นประรำพิธีนะคะ พวกอุบาสกอุบาสิกาหรืออนุสัมปันนะคะก็นั่งข้างล่างนะคะเอาเชือกมาโยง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 แล้วก็ถือ
ตัวบารมีหาคักอีกเด้อ
ไม่ใช่เชือกนะคะด้าย สายสิญจน์นะคะจะสังเกตเห็นว่ามีด้ายสายสิญจน์
บ่ใจดอกเนาะบารมี
โยงไปทางอุปกรณ์นะคะของทุกอย่างก็เป็นสิริมงคลหมดเลยนะคะ
จบแล้วก็เอาบุญบาคาถาชินบัญชรก็จบ
โยงไปใส่อย่างที่ดูกันมานะคะ
แต่ว่ายังบ่เที่ยงอยู่ใกล้สินั่น
พอดี การบันทึกเสียงกับคลิปวิดีโอนี่อาจจะไม่ตรงกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่า
พอดีดอกเนาะ บารมีหาคิดคักเด้อโยมแม่
เป็นการอัดเสียงแล้วก็ไม่ได้เห็นภาพ
ต่อด้วย
บรรยายก็ทนฟังเอาหน่อยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า
ในเจ้าของละมานที่เอา คาถาชินบัญชรก็จบ
บางคนเนี่ยเกิดมาจนจะแก่ตายก็ยังไม่รู้จักวันออกพรรษาเลยนะคะดิฉันนี่ว่าตัวเองนะคะดิฉันยัง ไม่ค่อยรู้จักวันออกพรรษาดีสักเท่าไหร่นะคะวันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมแบบ ตั้งแต่ประกอบพิธีแล้วก็จนถึงจบพิธีเลยนะคะดิฉันก็ ถ่ายทำมาให้ดูออกก็นาน นานเหมือนกันนะคะ กินเวลาไป 4-5 ชั่วโมงค่ะก็แบตโทรศัพท์ก็เกือบหมดเลยนะคะ
ตัวบารมีหาคักเด้อ
ก็ตัดต่อเอามาเหลืออยู่ประมาณสัก20 นาทีให้ได้ดูกันนะคะ
บ่ใจดอกเนาะบารมี
ก็จะสังเกตได้จากบทสวดมนต์นะคะ
จบแล้วก็เอาบุญ
ก็คือสวดไปแล้วก็ซ้ำไปซ้ำมา
คาถาชินบัญชรก็จบ
ขาดนู่นขาดนี่นะคะ
แต่ว่ายังบ่เที่ยงอยู่ใกล้สิ
บางคนก็จะสงสัยเอ๊ะทำไม
นั่น
บทสวดมนต์ไม่เป็นอย่างนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะเป็นการตัดต่อนะคะจริงๆไม่อยากให้มีเสียงสวดมนต์ด้วยซ้ำไปค่ะเพราะว่าจะได้บรรยายภาพอย่างนี้นะคะ
พอดีดอก บารมีหาคิดคักเด้อโยมแม่ ต่อด้วย ในเจ้าของละมานที่เอาบุญ
ก็เนี่ยนะคะ
คาถาชินบัญชรก็จบ
สาวพรหมจรรย์ของเรา เลยนะคะสาวพรหมจรรย์นี่ก็
อีกทั้งบวช
แล้วแต่บางที่นะคะสมัยก่อนก็คือจะเป็นสาวพรหมจรรย์ที่ยังไม่มีสามีนะคะแต่ปัจจุบันนี้คือสาวพรหมจรรย์เนี่ยค่อนข้างหายากนะคะก็จะเป็น เด็กๆนะคะเด็กๆไม่ถึง12ปี
ว่าที่
คือที่หมู่บ้านของดิฉันเนี่ยถือเคล็ดเลยนะคะก็คือไม่เอาผู้หญิงที่มีประจำเดือนอย่างนี้นะคะก็คือจะได้เด็กๆมา
อะไร
แล้วก็เด็กๆก็ช่วยกันนะคะสนุกมีการก่อไฟนะคะบางคนก็ยังก่อไฟไม่เป็นก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเข้าไปช่วยเตือนแล้วก็ดูแลควบคุมนะคะ เผื่อจะทำอะไรผิดพลาดนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะมีถั่วมีงาดำ ก็หลายอย่างนะคะเทลงไปเทลงไป คนจากน้ำที่มัน เหลวๆอยู่นะคะคน คนจนข้นนะคะใครเหนื่อยก็เปลี่ยนกันค่ะฟืนมีฟืนก็ยัดฟืนเข้าไปนะคะ
ก็ประท่าน พื้นที่เฮามองสิถ่ายรูป
กระทะร้อนก็คนไปคนมาคนจนข้นนะคะ พระก็สวดไปค่ะสวด สวดกันไปสวดจบแล้วจบอีกนะคะสวดหลายๆจบเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเพราะว่านี่คือการกวนข้าวทิพย์อาหารทิพย์เนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็จะนำมาห่อวันนี้ดิฉันรู้สึกโชคดีมากเลยนะคะได้มาดูแล้วก็เห็นมีฝรั่งด้วย ฝรั่งนะคะได้ภรรยาไทย เขาก็ มาร่วมพิธีนะคะเป็นสิริมงคลแหมน่าภูมิใจนะคะ แล้วก็ ที่ไม่เห็นนี่คงจะมีสับปะรดกับมังคุดนะคะเห็นแต่ฝรั่ง มาคนแป๊บนึงแล้วก็ไปนั่งพนมมือนะคะน่ารักมากเลย คุณฝรั่งนะคะ คู่สามีภรรยาน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ ก็คนไปนะคะจะเห็นน้องๆบางคนก็ยิ้มให้กล้องนะคะ คนจนเหนียวเทส่วนผสมอะไรเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนจนข้นก็ผ่านพิธีที่สาวพรหมจรรย์จะทำพิธีเสร็จไปแล้วนะคะก็คือจะมีบทสวดพอสวดจบไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ชาวบ้านนะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงไปช่วยกันคนนะคะคนข้าวทิพย์เพราะว่าจะปล่อยให้เด็กๆคนเนี่ยรับรอง กล้ามขึ้นแน่นอนนะคะคนยิ่งหนืดยิ่งกวนยากนะคะข้าวทิพย์เพราะว่ามันจะเหนียวแล้วต้องใช้แรงแขนเยอะพอสมควรนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะคนไปคนไปคนเสร็จแล้วก็ตักนะคะ ตักเสร็จแล้วก็เอาไปห่อนะคะอย่างที่เห็น พอ ทำการห่อเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแจกนะคะแจกให้ชาวบ้านนะคะในวันรุ่งขึ้น ขอประทานโทษค่ะเสร็จแล้วก็ พิธีสุดท้ายเลยนะคะก็คือการ สึก ชีนะคะสึกแม่ชี สึกให้นะคะสึกให้สาวพรหมจรรย์ ไอและ I love you โอ้ยมี I love you ด้วยตอนท้าย สุภาพเลยเนี่ยแหละค่ะก็คนคนไป ก็ ตอนเสร็จก็จะมีพิธี ลาสิกขาบทนะคะก็ท่อง สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ ใครจะอยู่นอนวัดก็อยู่นะคะอยู่ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ สวดมนต์ทำวัดเช้าปฏิบัติธรรมต่อก็ไม่ว่านะคะส่วนดิฉันกับเด็กๆเนี่ยต้องขอตัวกลับบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณที่รับฟัง แล้วก็ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคือจัดทำขึ้นมาก็ยอมรับว่า มันค่อนข้าง ห่วยแตกมากเลยนะคะแต่ว่า <laughs> อยากทำให้ทุกคนได้ดูนะคะกรรมวิธีในการกวนข้าวทิพย์อะค่ะก็ อดทนดูมาจนถึงขนาดนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะคะที่มาดูพิธี ไทยๆของเราไทยภาคอีสานนะคะนี่ก็จากวัดเรืองอุทัยสิริมงคลหน้าบ้านดิฉันเองนะคะนานๆได้โผล่ไปวัดทีก็เลยเก็บมาฝากนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะอายุวันโนสุขังพลังค่ะขอให้คนที่ได้ชมคลิปนี้นะคะประสบสุขประสบแต่ความโชคดีโรคภัยไม่เบียดเบียนเงินทองไหลมาเทมานะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก วันออกพรรษาและการกวนข้าวทิพย์กัน